รถแมคโครกำลังขุดสระน้ำเป็นรูปหัวใจ อ้อมมาตรงนี้ วนไปวนไป <coughs> สระเป็นรูปหัวใจก่อนนะครับ มาชมวิวทิวทัศน์ ไร่สวนเก้าดาว โอ้ตอนนี้กำลังทำเป็นรูปหัวใจ โอ้ดินเยอะมาก อ๋อเขาค่อยๆวนไปอย่างนี้ วนจากรอบนอกทำเป็นรูปหัวใจก่อนแล้วก็วนเข้าไปข้างใน ตรงนี้ จากจุดตรงนี้ไปแล้ววนวนวนไปเลย รูปหัวใจ ส่วนนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ ไปถึงนู่นเลยครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง ไปถึงนู่นเลย ชึบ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  ความลึกประมาณ2 เมตร รอบสวนเลย แล้วพอมาจุดนี้เขาเรียกว่าจุด ขนมครก นะ ทำเป็นแอ่งๆไว้ ลึกหน่อย แล้วก็ขึ้นมา จุดนี้ ต้นลำไยโดนโค่นทิ้งหมด เหลือไว้แต่บางส่วน ตรงนี้จะเป็นทิศตะวันออก ตรงไปจะเป็นทิศเหนือ ปึ๊บ ส่วนข้างบนนี้จะถมเป็นถนนนะครับ ข้างล่างนี้จะปลูกต้นไม้ ชึบชึบชึบ โอ้ย ล้มเลยครับ สูงมาก โอ้โห ดูดินซะก่อน เยอะมาก อันนี้รถแมคโครกำลังขุดสระน้ำเป็นรูปหัวใจ วนไปเรื่อยๆ สระใหญ่มากประมาณ1ไร่ สระนี้เป็นสระใหญ่ ประมาณ1ไร่นะครับ ที่นี่ยังไม่มีคนเริ่มทำ เราทำเป็นเจ้าแรกเลย เขาเรียกว่าโครงการโคกหนองนา นี่ตรงไปจะเป็นไปทิศตะวันตก ทางนี้ทิศเหนือ โคกำลังขุดอยู่ ใช้เวลาประมาณ1เดือนเสร็จนะครับ ตอนนี้คลอง ใกล้เสร็จละคลองเหลืออีกนิดเดียวด้านหน้า ก็เลยมาเริ่มทำใน สระใหญ่ก่อน ให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างก่อน นี่ มันต้องมองจากมุมสูงจะเห็นเป็นรูปหัวใจนะครับตรงนี้ หัวใจ ใหญ่มาก ตรงนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์นะครับจุดนี้ ดูวิวทิวทัศน์ครับผม วิวทิวทัศน์ อยู่ใกล้ๆกับภูเขาเลยนะครับอากาศดีมากเลยยิ่งหน้าหนาวนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึง เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้เลย ภูเขาสูงมากครับ นี่คือทางทิศตะวันออกนะครับผม มุมหัวที่ ขุดเป็นรูปหัวใจอยู่ อันนี้เป็นส่วนของหัวนะหัวของหัวใจ น่าจะปลายทางนี้ไปทางปลายหัวใจ แมคโครโครงการหลวงนะครับ โครงการหลวงของรัชกาลที่9สั่งตรงมาจากจังหวัดลพบุรีนะครับมาไกลมาก มาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเลย ต่อไปเราต้องมาลุ้นดูว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่ใช่ขุดแล้วไม่มีน้ำนี่ยุ่งเลยนะงานนี้ นี่เรากำลังตรงไปถนนหน้าที่นะครับ ส่วนนี้เราจะเกลี่ยดินลงแล้วทำเป็นถนน ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่แล้วก็จะปลูกต้นไม้รอบนี่หมดเลยนะครับโครงการเรา ต่อไปจะมีไม้สักไม้ยางไม้พยุง ไม้ตะเคียนปลูกหลายๆอย่างผสมผสานกันนะครับ ต้นกงต้นกล้วย นะถ้าดินมันชุ่มชื้น ปลูกอะไรก็น่าจะดี ส่วนใหญ่บริเวณนี้ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะปลูกนะครับข้าวโพด แล้วก็ลำไยหมดเลย นะมีแต่ป่าข้าวโพด มีแต่สวนข้าวโพดสวนลำไยหมดเลย ส่วนน้อยที่ว่า จะทำแบบนี้ไม่มีเลยครับตอนนี้ไม่มีเลยไม่มีใครทำเลย สวนเก้าดาวทำเป็นเจ้าแรกเลยครับ สังเกตภูเขา เราเดินถอยหลังมาทางนี้โอ้โห ดู ตะวันตกทางนี้นะครับแดดจะส่องไปทางนู้นละ ตะวันตก เดิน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 ตรงไปนะครับ ตรงนี้เราจะทดลอง ตรงนี้จะทำเป็นทาง เทียงทางเข้าที่นะครับผม แล้วส่วนนี้ก็จะขุดเป็นคลองไส้ไก่เหมือนกัน แต่ยังไม่ทำเพราะว่าติด กระท่อมอยู่ กระท่อมไปไล่อยู่ ยังใช้เป็นที่พักอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีต้นลำไย ต้นใหญ่ ของชาวบ้านข้างๆยังต้นเล็กอยู่เลยนะครับลำไย มีกระท่อมอยู่ หรือว่าเถียงนา ตอนนี้เราใช้เป็นที่พักอยู่นะครับกางเต็นท์นอน ตรงไป ตรงนี้เราจะมี บ่อบาดาลอยู่นะครับ แต่ปัจจุบันใช้เป็น อะไรนะน้ำมันอยู่นะครับนี่ครับ ใช้เป็นน้ำมันอยู่ ตอนนี้ยังใช้เป็นน้ำมันอยู่ต่อไปน่าจะเป็น พลังงานแสงอาทิตย์แทนนะครับ อนาคตภายภาคหน้าน่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ เพราะว่าใช้น้ำมันมัน น่าจะเปลืองกว่า เราก็ต้องประหยัดใช้เป็น พลังงานแสงอาทิตย์แทน ทีนี้โดนโค่นแล้วลำไย ตอนนี้น่าจะตัดมันนะครับ ลำไยที่ตัดได้เราจะทำเป็นฟืนนะครับผมเราจะทำเป็น อะไรนะ ถ่านนะครับ ถ่าน ตรงเดินเราเดินมาหน้าที่นี้สุดที่ของเราคือ ทิศตะวันตกนี่ ตรงนี้จะเป็นถนนผ่านหน้าเรา ถนนผ่านหน้าเรา ที่ของชาวบ้านเขา เนี่ยส่วนใหญ่ครับ จังหวัดลำพูนอำเภอลี้จังหวัดลำพูน จะปลูกข้าวโพดกันหมดเลยครับ เดินมาทางนี้เนี่ยทางกระต๊อบเราใช่ไหม นี่จุดเริ่มต้นของที่เรา นั่นหน้าที่ เราตรงไป ลำไยส่วนนี้น่าจะโค่นทิ้งหมดเลยครับ เห็นพ่อบอกว่าปลูกไว้น่าจะ40 กว่าปีเลยครับ <laughs> เท่าอายุผมพอดีเลย แต่มีที่ข้างๆนี่เห็นนี่แบกแนวหน่อยปลูกเป็นอะไรเนี่ย ยางพารานะครับ <laughs> แต่ยังกรีดไม่ได้เลย นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดเข้า เป็นด้านหน้าที่ของเรานะครับ เป็นจุดเป็นทางเข้าที่ นะ จะทำเป็นทางเข้าที่ขุดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ขุดมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วต่อไปจะขุดตรงนี้ต่อไปอีกนะครับ ตรงนี้ต่อไปอีก ขุดตรงนี้ต่อไป โค้งไปทางนู้นเลยนะครับ รอบที่ของเราจะทำเป็นถนนรอบเลยนะครับ นี่โค้งไป เราลองดูจุดนี้เห็นไหม ด้านหน้าที่ นี่จุดหลัก ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของถนนเข้าที่ ตรงนี้อนาคตน่าจะปลูกบ้านตรงนี้นะครับผม อนาคตนะครับ ที่มองไว้ว่า อยากปลูกใกล้ถนนตรงนี้ นะ แต่ไม่รู้อีกกี่สิบปีถึงจะมีไฟฟ้าเข้ามาถึงนะครับ ถนนตรงนี้ก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับผม มาดูดิของไส้ไก่เราขุดมาถึงตรงนี้แล้ว ดูต้นลำไยครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าจะบ้าไปแล้ว ลำไยปลูกมาตั้ง 30-40 ปีโค่นทิ้งได้ไง ฮะ คนบ้าก็ทำอะไรแปลกๆอย่างนี้แหละครับผม เห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ ของไส้ไก่ พอเป็นถึงจุดตรงที่เป็นมุมของที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเราจะทำเป็น ขนมครกนะครับผม หรือขุดให้เป็นแอ่งแล้วให้มันลึกๆหน่อยนะครับ เอาไว้เป็นจุดพักน้ำนะครับ แล้วเอาไว้เวลาน้ำมันแห้งอะไรเงี้ยหรือว่าเราอีกหน่อยเราเลี้ยงปลา ปลาจะได้ มี จะได้ไม่ตายนะครับจะได้มีน้ำอยู่ สมมุติว่าน้ำมันแห้งนะครับผม อย่างน้อยก็ยังมีจุดที่ลึกๆให้มันอยู่ นะครับ ส่วนของข้างบนนี้ คือดินที่ขุดมาอีกหน่อยน่าจะทำเป็นถนนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปหน่อย ฮึบอันนี้ก็จะเป็นที่ของ ชาวบ้านนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นสวนลำไยหมดเลยนะครับ แต่แปลงนี้ทำเป็น สวนยางพารานะครับผมแล้วก็ข้าวโพด ไร่อื่นก็น่าจะเป็นข้าวโพดหมดเลยครับข้าวโพดแล้วก็ลำไยผสมผสานกันไป เห็นตรงมุมนี้ อีกหน่อยวาด ฝันไว้ว่าน่าจะเป็น แปลงนานะครับผมทำเป็นแปลงนา มีคลองล้อมรอบ เพื่อ ช่างเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับ ผืนดินนะครับผม แล้วก็กระจายน้ำให้เต็มรอบพื้นที่นะครับ เราเดินเป็นเนินนี่ตรงนี้ ทำตรงนู้นเสร็จน่าจะปรับนะตรงนี้จะปรับเป็นถนนรอบที่นะอันนี้เขตทางรอบที่ นะครับเราถ่ายไว้ก่อน ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเรื่อง สารพิษที่จะเข้ามานะครับเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ยังใช้ สารพิษกันอยู่ ยังใช้ ยังไม่เป็นอะไรนะ ยัง ไม่เป็นอินทรีย์นะครับแต่ส่วนของเราจะทำเป็นสวนอินทรีย์ ก็จะ กันดินเอาดินกันไว้ไม่ให้เข้ามาในที่ของเรา เราก็จะใช้แต่ น้ำฝนหรือว่าน้ำขุดจากบ่อบาดาลไว้เติมในพื้นที่นะครับ ลำไย40 กว่าปี โค่นทิ้ง ต้นใหญ่มาก ใช้เวลานานมาแล้ว40-50 ปีกว่าจะต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่อย่างว่าครับเรา ทำเกษตรเชิงเดี่ยวนี่คือแบบ เราสู้พ่อค้าคนกลางไม่ได้ครับ เขาจะ รับซื้อในราคาที่ถูก แต่เราลงทุนสูงมาก ชาวบ้านถึงยังยากจนอยู่ทุกวันนี้ ต่อไปคอยดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่ม เราเดินตามรอยพ่อของรัชกาลที่9นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็เป็น ในหลวงรัชกาลที่9ครับมอบให้กับพ่ออิทณวันนะครับผม เราเป็นลูกเราก็มา สืบสานต่อ งานของพ่อต่อ แต่เราใช้ ความคิดแนวใหม่ ตามแนวของในหลวง รัชกาลที่9เศรษฐกิจพอเพียง โครงการนี้เขาเรียกว่าโครงการโคกหนองนา ทางนี้จะเป็นทางเข้าสวนนะครับ ตรงนี้น่าจะเจาะ แล้วก็ทำเป็นท่อลอดน้ำไปฝั่งนู้น นะครับ ส่วนนี้ น่าจะขุดเป็นสระเลข9ตรงกลางน่าจะขุดเป็นสระรูปดาว และที่ทำอยู่นู่นเลยครับเป็น สระรูปหัวใจ เราเดินย้อนไปทางนู้นแล้วนะครับ ทางทิศตะวันออก นี่ จากทิศตะวันตกทิศตะวันตกฝั่งถนนนะครับ เดินไปทิศตะวันออก เนี่ย จะมีคลองเขาเรียกว่าคลองไส้ไก่รอบด้านเลย จะมีตาพักด้วยตาพักน้ำไว้ด้วย หรือว่าเป็นฝายแมวฝายอะไรเงี้ยมันก็เรียกได้หลายๆอย่างนะครับตาพักหรือตาเบิมนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะตรงนี้นะ น่าจะเป็นตาพักมากกว่า ตาเบิมน่าจะตรงนี้มากกว่าแต่ตรงนี้จะใช้ปลูกต้นไม้ โอ้ลำไยโดนโค่นทิ้งหมดเลย40 กว่าปี40 ปีแล้ว ตั้งแต่เรายังเด็กๆเลย นี่สวนของชาวบ้านเขา ลำไยทั้งนั้น แต่ยังไม่เห็นมีใครรวยเลย <laughs> นี่เสาเขตที่นะครับ ตรงนี้เขา เราจะขุดมาถึงนี้ ถมดินมาถึงเสาเขตที่ตรงนี้ ที่ประมาณ9ไร่ถึง10ไร่นะครับผม เราจะตั้งชื่อ สวนนี้ว่า9ดาว9ดาว หรือมีใจ9ดาวใจหรือ9ดาวโฮมสเตย์ นะครับยังไม่รู้ว่าจะเป็นชื่อไหนดี โอ้โหนี่รูปหัวใจกำลังขุดอยู่ เราอยู่ในมุมสูงนะครับ โอ้โห เราวาดลงกระดาษเราวาดลงกระดาษแล้วก็ต้องมาวาดลงความจริงบ้าง ลองดูสิ ลองดูสักตั้งมันจะเป็นยังไง ไม่ลองไม่รู้ ชาวบ้านแถวนี้ก็บอกว่าโอ้ยบ้าไปแล้ว ล้มต้นลำไยทิ้งหมด มาขุดเป็นสระอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่ทำงานเกษตร บอกได้คำเดียวว่าเหนื่อยนะครับ เหนื่อย แต่ถ้ามันสำเร็จก็น่าชื่นใจนะครับ ดูดิครับ เราอยู่กับธรรมชาติภูเขา ล้อมรอบเลย โอ้โหสุดยอด โอ้โห ดูลักษณะการทำงานของแมคโครครับเขาจะขูดรอบที่ไปเลยครับตรงนี้จะเป็น รูปหัวใจ แต่ยังมองไม่เห็นว่าจะเป็นรูปหัวใจนะตรงนี้ ยังทำไม่เสร็จเห็นไหม ค่อยๆขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ จะเป็นสระใหญ่ตรงนี้ โอ้ย แมคโครโครงการหลวงมาจากลพบุรีเลยนะครับ มาไกลมากเลย วาดแบบนี้ก็เป็นเดือนเลยครับ มาทำอีกเป็นเดือน โอ้โห ตรงนี้ จะทำเป็นถนน จะขุดดินมาได้เยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ที่ความสูงน่าจะประมาณ1.80 เมตร นะครับตรงนี้จะสูงกว่า แล้วไล่เรียงมาถึงนู่นก็อยู่ นะครับ ตรงนั้นจะน่าจะต่ำกว่านะครับตรงนี้จะสูงมาก เลยเรา ใช้ความสูงนี้ก็เลยขุดเป็นสระบ่อใหญ่ตรงนี้เลย นะ นี่เป็นจุดปลายของหัวใจนะตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ตรงนู้นก็จะเป็น จุดของหัวใจข้างบน กำลังจะขุดตรงกลาง ไล่เรียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผมกำลังวัดอยู่ โอ้ย สังเกตดูนะครับ ที่แปลงอื่นจะไม่มีแมงปอนะแต่ที่แปลงเราจะมีธรรมชาติมานะครับมีแมงปอ บินอยู่บนเต็มบนท้องฟ้าเลย นะ นี่ เราคิดแล้วต้องทำคิดสร้างอย่าฝันอย่างเดียว วาดฝันแล้วก็ต้อง ให้มันเป็นความจริงด้วย นะก็ต้องทดลองทำด้วย คนขุดแมคโครมาแต่ไกลเลย มาดูซิเป็นอะไรติดอะไรหรือเปล่า ใหญ่โตมโหฬารมาก โอ้ลำไย โค่นมาเลย จุดนี้เราน่าจะใช้ไปเลี้ยงสัตว์นะครับจุด รอบๆหัวใจนะ มองไว้ต่อไปน่าจะเป็นเลี้ยงไก่หรือเลี้ยง ไก่บ้านเลี้ยงไก่ไข่ หรือมีวัวสัก2ตัวอะไรเงี้ย <laughs> ฝันไว้ก่อนนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อเลย นะ ขุดสาก็หมดไป หลายตังค์แล้วครับตอนนี้ ค่อยๆเก็บเงินมาเติมเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ดูเห็นไหม มีเงา ดูเงา ชู2 นิ้ว <laughs> หรือ3 นิ้วดี <laughs> เอา2 นิ้วดีกว่านะสู้ตาย <laughs> เมื่อกี้ ลื่นล้มตรงนี้เลย มันชันมากเลย นี่คือที่ทางทิศตะวันออกเห็นไหม มองไปทางทิศใต้ โอ้ย น่า โอ้ย เราเดินมา ครบที่ของเราเลยนะตรงนี้ นะ ที่ตอนแรกที่ว่าตรงนี้เป็นขนมครก เดินแค่นี้ใช้เวลา20 นาทีครับรอบที่ ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลย ดูดิ ที่9 ไร่ 10 ไร่เนี่ยเดินไปครึ่งชั่วโมงเลย แสดงว่ากว้างมาก ตรงนี้จะทำเป็นทางเข้านะ ทำเข้า คอยดูต่อไปนะครับเพราะว่าตรงนี้จะพัฒนาเป็นอะไรนะครับ เราก็ ค่อยๆทำไป มีเงินก็ค่อยทำไปทีนิดทีนิดนะครับ เพราะเรา ไม่ใช่คนรวย เราเป็นลูกคนจน แต่ก็ต้องดิ้นรนต่อไป เนี่ย แค่มองเห็นภูเขาก็ชื่นใจเลยครับ ดูนะครับเดินไปอีกนิดเดินไปนู่นไม่รู้จะ กี่กิโลไม่รู้นะครับแต่มองเห็นอะ มันก็ชื่นใจนะครับ มีภูเขาล้อมรอบเลย จุดนี้ที่ผมบอกไว้น่าจะเป็นจุด มุมโค้งนะมุมโค้งของที่ทำเป็นแอ่งไว้ แอ่งให้ปลามาผสมพันธุ์หรือว่าแอ่งให้เวลาน้ำมันแห้งอะไรเงี้ยจะได้ไปจุดพักปลาได้นะครับ หรือทำน้ำมันแห้งเลยเราก็มาจับปลาตรงนี้เลยง่ายๆเลย เนี่ยเดินมารอบที่อีกรอบแล้วครับ เริ่มทำงานต่อแล้วไมโคร ตอนนี้เวลา กี่โมงเนี่ย โอ้ 3 โมงบ่าย 3 โมง 15:45แล้วนะตรงเนี้ย ต้นลำไยเราไม่ทิ้งนะเราจะทำเป็นถ่านต่อ นะสั่งเตาถ่านมาแล้ว แต่ยังไม่เคยเผานะจะลองดู ไม่ลองก็ไม่รู้อีกแล้ว ตอนเช้าก็ซ่อมเครื่อง เลื่อยตัดไม้ไปแล้ว <laughs> ไม่เคยทำเลย แต่ก็ซ่อมจนได้ใช่ไหม ทุกอย่างมัน ย่อมมีอุปสรรคเสมอครับมันไม่ได้มาอย่างง่ายๆหรอก แต่เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขเอาแต่น้ำนี่เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรอีกหรือเปล่านะ ว่ามันจะเติมน้ำแล้วมันจะแห้งหรือเปล่ามันจะหายไปหมดหรือเปล่า เราก็ต้องหาวิธีแก้ จะทำไงให้มีน้ำเราต้องคิดนะครับคิด คนต้องคิดใช้ความคิดไปเรื่อยๆนะลองผิดลองถูกไป เรียนรู้จากที่คนที่เป็นแล้วเราก็มาลองทำนะ เราเรียนอย่างเดียวเราไม่ลองทำเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเรา ใช่ไหมมัวแต่คิดมันก็ได้แค่คิดเงี้ย คิดแล้วก็ต้องทำนะ ต้นลำไยน่าจะเก็บไว้เป็นบางส่วนนะเห็นไหมตอนนี้จะเหลือไว้นะ คนขุดนะชื่อพ่อดมนะมาจากลพบุรี เขาทำโครงการหลวงมาก่อนนะครับ เนี่ย ยังเหลือต้นลำไยไว้อยู่เป็นอนุสรณ์จังหวัดลำพูน นี่เหลือไว้ นะแต่บางต้นเนี่ย มันอยู่ในส่วนของนาหรือ เป็น สระก็ต้องคนทิ้งบ้างครับเพื่อจะปลูกอย่างอื่นบ้าง ว่าเราจะใช้ปลูกไปผสมผสานเราจะปลูกลำไยอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วเพราะเราสู้นายทุนไม่ไหว นะเราจะปลูกอย่างอื่นปลูกต้นไม้อย่างอื่น ยางนงยางนาอะไรก็ว่ากันไป ไม้สัก ไม้ตะเคียนนะ ต้นกล้วยเราอยากกินอะไรก็ปลูกไป เราอยากจะเลี้ยงอะไรก็เลี้ยง นี่ วนกลับมาหน้าที่อีกรอบนึง ตรงนี้จะมีจอมปลวกอยู่นะครับ เขาบอกว่าที่ไหนมีจอมปลวก ที่นั่นจะมีน้ำและจริงๆด้วยครับโอ้โหดูดิ นี่ จอมปลวกโอ้โห ที่นั่นจะมีน้ำนะครับผม โอ้ มีจอมปลวกที่นั่นจะมีน้ำ ตรงนี้ก็มีจอมปลวกอีกโอ้โห เห็นไหม ถ้ามีจอมปลวกจะมีน้ำนะครับ